การเลือกออฟปลุกเสกอุปกรณ์ ด้วยหินปลุกเสกระดับตำนาน แบบไหนถึงจะคุ้มค่า ก็พบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M นะครับ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปว่าเราจะทำการปลุกเสกอุปกรณ์ แบบไหนดีล่ะ ถึงจะคุ้มกับหินปลุกเสกระดับตำนานที่เราจะได้รับมาจากกิจกรรม อย่างโนเอลก่อนหน้านี้ตอนพิเศษ หรือจะเป็นพวกหินปลุกเสกอื่นๆ ที่เราอาจจะมีได้รับจากกอง เราสามารถเลือกได้ แต่ถ้าเราอยากฟาร์มเราก็สามารถไปท้าทาย และก็มาลงที่เขตเมือง อันนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับ แต่การ drop หินปลุกเสกถ้าเป็น dungeon เขตเมือง ไม่ใช่ dungeon ท้าทายจำกัด เขาก็จะ drop แค่สีเขียว แต่ก็จะมีแยกกันนะ ถ้าชั้นที่สูงขึ้นหน่อย เราก็จะสามารถหาหินปลุกเสกพวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้ กับหินปลุกเสกโจมตีแบบทั่วไป คือเปอร์เซ็นต์กับเป็นหน่วยเนี่ยจะแยกกันนะครับ ถ้าเราฟาร์มได้แค่ด่าน 9 ก็จะได้แค่เป็นหน่วยเท่านั้น แต่ถ้าหลังจากที่ด่าน 10 เป็นต้นไป อันเนี้ยเราก็จะเริ่มได้มีโอกาสที่จะได้แบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งโจมตีกายภาพแล้วก็โจมตีเวทเช่นเดียวกันกับดันสีอื่นๆ พลังเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตี เทคนิคนะครับก็จะได้เป็นพวกเลือด มีเลือดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเป็นหน่วย มีพลังโจมตีเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นเซนเขาก็จะมีพวก critical rate มี cri damage และก็มี cri res ในกรณีที่เราอยากได้ cri เราอาจจะต้องไปลงเซนและเป็นชั้น 10 ขึ้นไปนะครับถึงจะได้รับหินปลุกเสกแบบ cri แต่ถ้าเราจะเอาพลังชีวิตเรามาลงแค่เทคนิคก็ได้ ส่วนถ้าเราจะเอาโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็มาลงพลัง การปลุกเสกเนี่ยหินที่มีระดับน้อยเขาก็จะได้แต้มน้อยได้เปอร์เซ็นต์น้อย แต่ถ้าเป็นหินระดับตำนานก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่มากและหน่วยที่มากขึ้น ยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นหินพวกพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 5%เลยทีเดียว ถ้าได้ max เต็มเปอร์เซ็นต์ก็จะสูงมาก อย่าง cri res สูงสุดก็จะอยู่ที่ 7.5%ส่วนถ้าเป็น cri damage นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 5%และ critical rate นะครับก็จะอยู่ที่ 7.5%เช่นกัน ยิ่งมีหินระดับตำนานออฟที่ได้ก็จะสูงมากๆ แต่การที่เราจะเลือกทำออฟให้อุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เราอาจจะต้องไปหาออฟอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆมาให้ดีก่อน เพราะโดยพื้นฐานนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ระดับ SSR ออฟเปอร์เซ็นต์ที่สูงสุดนะครับที่เราจะได้รับในส่วนของ cri rate เนี่ยก็อยู่ที่ 1.95 แต่ถ้าเป็นของระดับ UR ออฟสูงสุดที่เราจะได้รับนะครับก็จะอยู่ที่ 4.88%ต่ำสุดจะอยู่ที่ 2.44 นะครับและยิ่งถ้าเป็นของระดับ LR ด้วยแล้วนะครับออฟต่ำสุดของ cri rate เนี่ยจะอยู่ที่ 3.75 และสูงสุดจะอยู่ที่ 7.5%นะครับ cri damage สูงสุดจะอยู่ที่ 5%และแน่นอนในส่วนของพลังโจมตีเนี่ยสูงสุดก็จะอยู่ที่ 3%ด้วยกัน ฉะนั้นการที่เราจะเลือกทำออฟของอุปกรณ์ให้ดีควรที่ต้องหาออฟลองให้มีเปอร์เซ็นต์สูงๆเข้าไว้นะครับแล้วค่อยมาทำออฟปลุกเสกอันนั้นก็จะดึงประสิทธิภาพได้เยอะเลย แต่อันนั้นก็จะเป็นแค่ออฟในฝันใครก็อยากได้ แค่โดยพื้นฐานอุปกรณ์ LR เนี่ยก็จะ drop ยากมากอยู่แล้ว และการที่เราจะมานั่งเลือกออฟมานั่งตีบวกออฟมานั่งทำออฟให้มันได้ตรงตามเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการต้องใกล้เคียงกับเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดเข้าไว้ อันนั้นมันก็จะเกินไปนะฮะเกินเหตุ ฉะนั้นแค่มีออฟที่สำคัญที่สำคัญนะครับที่ใช้ อย่างเช่น ถ้าตัวละคร damage เราก็ควรที่ต้องหาอุปกรณ์นั้นนะครับ เน้นไปทางพวก cri rate cri damage อะไรพวกนี้ก็จะดีมากๆ ยิ่งถ้ามี2ออฟนะครับก็จะดีมากขึ้นไปอีก อย่างเช่นเขามี cri rate และมีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ อันไหนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Attack หรือ M Attack อันนั้นแนะนำให้ปลุกเสกได้เลยครับ หรืออาจจะเป็น cri rate และไปคู่ cri damage ก็ได้เช่นกัน หรือจะเป็น cri damage แล้วก็ไปคู่พลังโจมตี เพราะบางทีแค่มี2ออฟนั้น แล้วเป็นเซตอุปกรณ์ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะดีมากๆแล้ว ก็อย่างเช่นอุปกรณ์ชิ้นนี้ ถึงแม้ว่าออฟบนจะไม่ดีนะครับ ได้ค่า ACC แต่เขามีค่า cri rate ให้ 4.3 แล้วก็ Attack นะครับอยู่ 2.5 cri rate สูงสุดเนี่ยอย่างที่เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับจะอยู่ที่ 7.5 อันนี้ได้แค่ 4.3 แต่ออกมาคู่กันแบบนี้ก็จะเล่นได้แล้ว เพราะในเรื่องออฟของอุปกรณ์ กว่าที่เราจะไปสุดอาจจะต้อง late game late game บางทียังทำไม่ได้ออฟสุดเลยครับ ฉะนั้นก็ทำออฟที่พอใช้ไปก่อน หรือว่าเราจะปลุกเสกแค่ระดับสีเขียวไปก่อนก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยพวกเนี้ยก็สามารถปลุกได้นะ และในอนาคตถ้าเจอออฟดีๆค่อยไปใช้หินระดับตำนานอีกทีนึง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ การที่เราจะเลือกทำออฟเราก็ต้องไปดูอุปกรณ์มาก่อน อย่างที่เกิน อย่างน้อยๆเนี่ยไปตีสักบวก4พอได้เป็นเปอร์เซ็นต์ค่อยเอามาใช้ แต่ถ้าได้เป็นหน่วยไม่ค่อยแนะนำให้เอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามว่าในเรื่องเปอร์เซ็นต์1หรือ 2% หรือ 4% มีผลมากขนาดไหน เดี๋ยวผมลองถอดให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับที่บวกพลังโจมตี 4.17% เวลาเราถอดลงมานะครับ Attack ก็จะหายไปประมาณ 885 อันนี้ก็คือพลังโจมตีตั้งต้นอยู่ที่ 25,000นะครับ หายไปถึง 800 กันเลยทีเดียว หายไปเยอะมากๆ อย่างนี้ 3.9% นะครับ ก็หายไป 800 ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ การเลือกหาออฟอุปกรณ์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าการเลือกเป็นหน่วย เพราะว่าเป็นหน่วยเนี่ยมันก็จะได้แค่เป็นหน่วยตั้งต้นนะครับ เห็นไหมมันก็จะได้เห็นผลน้อย ถึงแม้ว่ามันจะมีส่วนต่างในเรื่องเปอร์เซ็นต์ของอันอื่น การที่เราหาเปอร์เซ็นต์มาก่อนก็จะดีมากกว่า ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ออฟแค่พอใช้ แล้วเราอยากได้ damage ตั้งต้นไปก่อน ก็ใส่แค่หินสีเขียวก็พอนะครับ หินระดับตำนานเก็บไปก่อน แน่นอนว่าเพราะไม่ใช่ทุกอันจะดี และบางทีมีออฟหลายอย่าง เราก็ควรจะต้องเลือกทำให้ตัวละครอื่นๆ ให้ตรงตามสายด้วยนะครับ แบบเลือกให้ตัวละครที่ต้องการ บางทีเราอาจจะได้ damage มาเยอะ ต้องการ damage เพิ่มเติม อันนั้นก็แล้วแต่ แต่เนี้ยโอ้โหมาเป็นถึกเลยนะ <laughs> ดูออฟก่อน ค่าต้านคีผมลองกดหน่อยแล้วกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ของเขามาสูงมาก ถ้าได้ 7.5% อีก โอ้โห ต้านไป 10 กว่าเลยนะฮะ กดไป แล้วก็การกดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะให้เปอร์เซ็นต์สูงตลอดนะครับ บางทีได้น้อยนี่ก็คือเกลือนะ หินระดับตำนานเกลือหลายอันก็มีนะครับ ต้องเลือกกดดีๆ กดให้คุ้ม เปอร์เซ็นต์เยอะๆ อันนี้เป็น def ใช่ไหม ขอบวกป้องกันไปหน่อยแล้วกันนะครับ บึ้มตรงนี้ โอ้โห ได้ 15 แต้ม เอาจริงๆ สีเขียวก็เหลือแล้ว แต่นี่พลังเวท 2.8 นะครับ ถือว่าสูง เพราะมันตัน 3% แต่ไม่ใช่ออฟตามที่เราต้องการนะครับ เราต้องหาออฟดีๆ ออฟที่เราใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ critical เปอร์เซ็นต์ หาให้ได้แบบเนี้ย ก็จะแจ่มเลย แต่เสียดายนะครับ ด้านล่างตรงนี้ ถ้าเป็นพลังเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยก็จะดีมาก ผมว่ายิ้มเลยนะ แต่เมื่อไม่ได้มายังไงเราก็ต้องใช้ไปก่อนอยู่ดีนะครับ เพราะอุปกรณ์กว่าที่เราจะหามาแทนได้ มันยากมากๆ ทำไม่จบแค่เลือกออฟที่เราจะใช้ ไหนดูตรงนี้ซิ ตรงนี้เดี๋ยวใส่คีเพิ่มไหมเนี่ย มีป้องกัน ผมว่าต้องลองไปบวก 12 ดูก่อน อันไหนไปต่อ 12 ได้ก็น่าไปต่อ อย่างอันนี้ต้องการเลือดและป้องกัน เอ๊น่าสนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะได้เป็นคี4แต่ถ้าใส่เลือดไปก็จะดี แต่เลือดน้อยมาก และส่วนถ้าถามว่าทำระดับ UR คุ้มไหม โดยพื้นฐานแล้วก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้สูงสุดเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกัน แต่ถ้าใช้แค่ระดับสีเขียวอ่ะใช้ได้ ส่วนเม็ดปลุกเสกระดับตำนานยังไงก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะมันค่อนข้างสำคัญมาก ไหนลองบวกอันนี้หน่อยซิว่าไปต่อได้หรือเปล่า ลองบวกสัก 4 ก่อนนะครับ ตั้งต้นเป็นคิ 3%ปึ๊บออฟที่ 2 เป็น SP เป็นเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เหมือนจะมาดีแต่ดีไม่สุด เลยโดนหยุดไปก่อนซะแล้ว แล้วอันนี้ล่ะเซตป้องกันนะครับคิมา 2%ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คี3แต่ล่างต้านคี <laughs> อ่ะลองอันนี้หน่อยสิคีก็สูงอยู่เป็นอุปกรณ์4บล็อกด้วย แล้วก็บึ้ม def เป็นหน่วยมาทำไมครับนี่ ส่วนนี้เป็นของอุปกรณ์ def เปอร์เซ็นต์ถึงเปอร์เซ็นต์จะน้อย แต่ก็น่าไปต่อน่าลุ้นนะครับ ถ้าได้ต้านคีมาก็จะแจ่มต้านคีไหม damage less ได้อยู่นะ อันนี้ก็น่าไปต่อนะครับ ขึ้นสู่บวก8แต่เกิน crit rate มาออกอะไรตรงนี้ล่ะครับนี่ <laughs> ถ้าต้านคีก็จะดีนะครับ สายป้องกันออกของป้องกัน พอได้ออฟมาแบบนี้นะครับ ไปหาของสีเขียวจากการฟาร์มด่านหรือเปิดกล่อง จากตรงนี้จะดีกว่า เพื่อในกรณีที่ไม่มี LR เยอะ ก็เราไม่มี LR เยอะเราก็คงต้องทำ UR ครับ แต่ตำนานเราต้องเก็บไว้ เฮ้ย โอ้โห ได้ระดับสูง กดแค่นี้ก็พอ อย่าไปกดเยอะ เดี๋ยวมันจะหมดเยอะนะครับ กดตรงนี้เพิ่มไปอีกสักนิดนึง 16/37 อันนี้ต้องการ crit rate ใช่ไหมกดไปแล้วกัน กดไปทีนึง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกดให้ตันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับในการเลือกออฟที่เราจะทำการปลุกเสกอุปกรณ์ ว่าเราควรที่ต้องปลุกเสกออฟอุปกรณ์แบบไหนดี เพื่อให้คุ้มค่า แล้วใช้ได้ยาวๆยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผมไปแล้วครับ